กับเพลงล่าสุดที่พี่บอยแต่งออกมาแล้วก็น้องบิวกิ้นกับพี่ป๊อตเป็นคนถ่ายทอด
ครับผม ครับ ใช่ครับผม
มันปังมากค่ะ
โอ้โฮ สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณ
เป็นไงคะได้รับ feedback ยังไงบ้าง
ได้รับ feedback ที่ดีมากนะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันเหมือนกับงานกลุ่มอะนะฮะ เพราะว่าลำพังเพลงอย่างเดียวก็น่าจะไม่มาถึงขนาดนี้ แต่ว่าเรามีทั้ง เอ่อ คนที่ทำ เอ็ม วี ที่ดี เรามีทั้งผู้แสดงที่ดีนะฮะ เรามีทั้งนักร้องที่มาช่วยร้องอีกท่านหนึ่งก็คือคุณบิวกิ้นที่ดีนะครับ
ค่ะ
น้องบอย แล้วก็คุณป๊อตก็ร้องออกมาได้ดีมาก ดังนั้นหลายๆอย่างมันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ที่มาทำให้เพลงนี้ไปถึงใจผู้คนครับ
แล้ว เอ็ม วี กระแทกใจทุกคนมากพี่
ใช่ๆ ก็ต้อง ต้องขอบคุณทาง เอ่อ อี บี ดี โอ แล้วก็ทาง แฟร์ แบงคอก นะครับที่เป็นคนทำเรื่องนี้ให้ครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งคุณซันนี่ คุณนุ่นด้วย
อ่า
จริงๆทำไมถึงอยากยกเรื่องราวของดากันดากับไผ่ย้อนออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นไอเดียของเขาเลยครับ เป็นไอเดียของทาง บี บี ดี โอ เลยครับ ที่ ที่ คือผมเนี่ยก็ได้แต่นำเพลงให้เขาฟัง แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ไปคิดไอเดียมาหลายอย่างนะครับ แล้วก็ตกผลึกด้วยสุดท้ายเป็นอันเนี้ย
พี่บอยได้อยู่ในตอนที่เขาถ่ายทำไหมครับ
ผมอยู่เมืองนอก อยู่อเมริกาครับผม
อ๋อ ตอนได้เห็นผลงานแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่
โห ดีใจมากนะฮะ ตอนเห็นครั้งแรกก็ ก็ เอ่อ ผมว่าเหมือนกับทุกคนที่น้ำตาต้องไหลออกมานะครับ
มันตรงกับเนื้อเพลงหรือว่าสิ่งที่เราเขียนไว้ตั้งแต่ตอนแรกจุดเริ่มต้นแรกเริ่มไหมครับพี่
ใช่ เอ่อ จุดแรกเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากว่าเรื่องของโนบิตะกับโดเรมอนนะครับ ที่ ที่ทั้งคู่อ่ะต้องแยก แยกจากกัน เอ่อ เพื่อจะได้ไปให้โนบิตะเขาเติบโต เขาก็โดเรมอนต้องกลับสู่อนาคตใช่ไหมครับ เอ่อ ผมใช้ความรู้สึกตรงนั้นนะมาแต่งเพลงนี้ ตอนที่ผมดูหนังเรื่อง Stand by Me นะครับ แล้วก็ เอ่อ พอหลังจากนั้นทางผู้กำกับได้ฟังนะครับ เขาก็ตีความเป็นเรื่องหนึ่ง คุณป๊อตฟังก็จะตีความในแบบของเขา ว่าโดเรมอนของเขาก็คือเพื่อนของเขาไม่อยู่หรืออะไรเงี้ย แล้วก็ เอ่อ คุณบิวกิ้นก็คอยสนับสนุนคือส่ง ส่ง ส่งต่อให้อะ ส่งอารมณ์ต่อให้ครับผม
เพลงมันมันทำให้ให้ให้รู้สึกได้ว่าสุดท้ายแล้วการกลับมาเจอกันได้เหมือนกันกับกับ moment ต่าง
ครับผม คือบางทีความรักความคิดถึงของเพื่อนนะครับ เอ่อ เอ่อ เวลาที่เรายังอยู่ด้วยกันอาจจะไม่ได้ลืมพูด พูดกันน่ะ แต่พอได้จากกันไปจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ เมื่อเราคิดถึงแล้วบางครั้งอาจจะไม่ได้ ไม่มีโอกาสได้พูดแล้ว ดังนั้น เอ่อ แม้ แม้จะคิดถึงเพียงใดก็ตาม นั้นก็คิดว่า เอ่อ อยากให้เพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่คอยบอกว่า เอ่อ เตือนใจเราว่า เออ อย่า อย่าปล่อยเวลาไว้นะ นะครับ ดังนั้นถ้าคุณมีเพื่อนหรือมีพ่อแม่มีใครที่มีลูกๆหรืออะไรเงี้ย ก็บอกรักไว้ก่อน ก่อนที่จะต้องร้องเพลงนี้ครับ
ๆได้คุยกับพี่นุ่นกับพี่ซันนี่บ้างหรือยังครับพี่หลังจากที่ feedback ดีมาก
ได้เขียนใน ใน ไอ จี อะครับ เขียนขอบคุณครับผม
ค่ะ
ก็ได้ตอบมาก็ก็รู้สึกชื่นใจมากๆครับเพราะว่าในวันถ่ายผมไม่ได้อยู่ด้วยผมไปอยู่ทำเพลงอยู่ที่อเมริกาครับ
พี่บอยได้มีโอกาสรับรู้เรื่องราวของดากันดากับไข่ย้อยแล้วรู้สึกแบบผูกพันกับเหมือนเหมือนที่แฟนๆเขามีโอกาสได้ได้ได้รู้สึกบ้างไหมครับพี่
คือเรียนตามตรงว่าก่อนที่จะเอ่ออะไรอะก่อนที่จะทำ เอ็ม วี เนี่ยผมยังไม่เคยได้ดูมาก่อนนะครับแต่ว่าพอทราบแล้วเราก็ได้ไปดูมาแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาทำเป็นผมผมก็คงจะอยากรู้อะว่าต่อมาเขาเป็นยี่สิบปีต่อมาเป็นอย่างไรครับผมอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางคุณเอสด้วยนะครับที่ที่สร้างหนังเรื่องนี้มาเพราะถ้าไม่มีเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยหรือไม่มี จี ที เอช ก็คงจะไม่มีโอกาสที่จะนำตัวละครคู่นี้รวมทั้งของผู้แต่งนะครับเอ่อมามามาทำให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาถึงได้บอกว่ามันเป็นศิลปะงานกลุ่ม
แต่ว่ายอดใดๆขึ้นวันละล้านเลยนะพี่
ครับก็สรรเสริญพระเจ้าจริงครับผม
ชื่นใจไหมคะคน
คือ คือผมได้เอ่อมีขึ้นลิฟต์ไปสัมภาษณ์รายการหนึ่งนะครับแล้วก็ผมก็หันมามองหน้าคุยกับป๊อตเนี่ยเฮ้ยเราเคยดังขนาดนี้มาก่อนไหมเนี่ย ป๊อตป๊อตบอกไม่น่าจะเคย
อ่า
ครับผมก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ
ไม่คือความรู้สึกมันต่างจากแต่ก่อนเลยใช่ไหมพี่
มันไม่รู้ว่าแต่ก่อนมันเป็นยังไงเพราะมันไม่รู้ว่าว่า มันไม่เคยมีอะไรมามาตรวัดไงฮะสมัยก่อนแล้วตอนนี้เราได้เห็นว่าแบบโอ้อย่างนี้เลยเหรออย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า
ค่ะ
มันน่าตื่นน่าทึ่งอ่ะ
น่าทึ่ง
ครับผมแต่ก็ต้องพยายามคอยอย่าดูมากเดี๋ยวจะเหลิงครับผม
เออมันการันตีได้เลยว่าฝีมือของพี่บอยเองไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคก็ยังคงครองใจแฟนเพลงได้อยู่เสมอเหมือนกันนะพี่
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออมัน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 ในฐานะคนทำงานนะพี่มันรู้สึกยังไงบ้างกับตรงนี้ เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกัน
เอ่อ ขอโทษนะฮะ
รสนิยมของคนฟังมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกัน
อ๋อรสนิยมของคนฟังเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าเหมือนเหมือนอาหารเหมือนแฟชั่นเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ต้องขอบคุณมากที่ให้โอกาสผมได้เพลงผมได้มาถูกฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เรียกร้องเข้ามาค่ะว่า เอ็ม วี ต่อไปอยากจะให้เอาเรื่องอื่นๆมาทำอีกบ้างพี่
โอ้ต้องอย่ากดดันผมเลยครับตอนนี้ตังค์นั้นเอ็ม
<laughs>
วีเรื่องใหม่ยังไม่มี
โอ้โห
จริง
แต่มันมี เอ็ม วี เวอร์ชันที่เป็นพี่บอยกับบิวพี่ป๊อ
กับบิวพี่ป๊อตกับ
พี่ป๊อตกับพี่
ๆพี่ปอยกับ
บิวกิน
บิวกิ้นใช่
บิวกิ้น
อันนั้นได้เห็นแล้วเป็นไงบ้างคะคุณปอร้องไห้บิวกิ้นร้องไห้แบบ
ใช่โอ้ดีมากเลยเนาะ คืออันนั้นคือ take เดียวนะเขาถ่ายอยู่เขาถ่ายอยู่สอง take แต่ใช้
ค่ะ
take แรก ฮะแล้วก็เป็น long take เลยคือไม่มีตัดไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
ก็เขาใช้ คุณป๊อตเขาก็ร้องด้วย เอ่อความ
ความรู้สึกข้างใน
ความรู้สึกจริงๆว่าเพราะว่าทุกคนมีโดเรมอนของตัวเองอ่ะ นะฮะแล้วก็ถ้าโดเรมอนต้องจากไปอ่ะแน่นอนความรู้สึกมันต้องเกิดครับผม
ได้ปลอบพี่ปอนไหมคะ ร้องโอมาก
พี่บอยเคยเห็นพี่บ๊อบพี่ป๊อตเวอร์ชันนี้ไหมอ่ะ
ก็ได้เห็นตอนอัดเสียงนะ ตอนอัดเสียงก็มีหยุดพักร้องเป็นเป็นช่วงระยะเวลาเลย
<laughs> อืมอืม
ครับ
ว่าอัดเสียงเขาก็ร้องไห้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
จริงๆทุกวันนี้ครับพี่พี่บอยค่ะมันมีสูตรสำเร็จไหมกับการแบบว่าแต่งเพลงต้องตามเทรนด์มีสูตรสำเร็จเพื่อแบบว่า พิชิตใจคนฟังไหมทุกวัน
คือพี่ก็ คือเมื่อไหร่ที่พี่จะทำ พิชิตใจคนฟังนะ
อืม
มักจะโดนพิชิตก่อน
โอ้โห
นะ <laughs> ไม่เคยสำเร็จสักทีนะ นะ
เคยลองมาแล้ว
เอ่อสมัยตอนเป็นเบเกอรี่มิวสิกเนี่ยเราก็เคยมีการทดลองว่าเออมันจะได้หรือไม่ได้แต่พี่ก็เรียนรู้แล้วว่าการที่แต่งเป็นตัวของตัวเองแล้วก็
ค่ะ
จากใจจริงอ่ะมันได้ไม่ได้ก็ต้องแล้วแต่พระเจ้าอะไรเงี้ยครับผมผมว่างั้นงั้นจะดีที่สุด
ทุกวันนี้ก็ใช้เหมือนกัน
ก็ใช้แบบนั้นนะครับ
พี่บอยบอกได้รับแรงบันดาลใจจากโดเรมอน
ใช่ครับมันเป็นเอ่อเป็นเรื่องที่เอ่อตอน Stand by Me อะครับที่โดเรมอนต้องต้องยอมจากไปเอ่ออนาคตเพื่อจะให้โดเรมเอ่อโนบิตะได้ได้เติบโตด้วยตนเองอันนี้คือแรงบันดาลใจของผมนะครับแต่แรงบันดาลใจของการร้องของคุณออสก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแรงบันดาลใจของผู้กำกับ เอ่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแรงบันดาลใจของน้องบิวกิ้นก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วโดเรมอนของพี่บอยคือ
โดเรมอนของผมก็คือโดเรมอน
คือคิดถึงโดเรมอนเหมือนกัน
คือผมดูเรื่องนั้นแล้วผมร้องไห้เยอะ ผมก็เลยเอามาแต่ง Stand by Me ครับ
เป็นที่มาของเพลง
คือเป็นเพลงเป็นที่มาที่ผมแต่งเพลงนี้ครับ Another Day ใช่ครับ อืม
พี่บอยจ๋าเรื่องเพลงเวอร์ชันภาษาจีนเนาะตอนนี้ไปถึงไหนแล้วบ้าง
พี่บอย
อ๋อผมแค่ให้แปลเฉยๆครับแปลเพราะว่าเอ่อเผื่อว่าเพราะว่าพอดีมันไปติดเอ่ออันดับสี่สิบอะไรก็ไม่รู้ของของชาร์ตจีนครับผมก็เลยคิดว่าถ้ามีคนจีนฟังเผื่อเขาจะได้อ่านเนื้อหาที่เข้าใจด้วยอะไรเงี้ยก็เลยให้หาคนแปลให้อะไรเงี้ยตอนตอนหลังตอนหลังก็ได้คนมาแปลให้ครับ
อ๋อตอนนี้ได้คนแปลเรียบร้อยแล้วนะคะยังไงคะเออจนจนเจอตัว
เรียบร้อยแล้ว เอ่อก็ก็ถามกับทางเอ่อคนที่ เชี่ยวชาญภาษาจีนคือน้องอิงอ่ะรู้จักไหมฮะน้องอิงที่ที่ร้องเพลงเป็นเติ้งลี่จวิน
อืม
อ่าเขาช่วยแปลให้ครับผมเขาช่วยแปลให้ครับ
ต้องรีบจากเมืองไทย อ๋อแล้วก่อนหน้านี้ก็เหมือนแบบมีเหตุการณ์
อืม
ดราม่าเล็ก
ที่พี่เออใช่ดราม่าเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่อันนั้นเราก็ไม่คิดน้อยไปอะครับว่าเราเราควรที่จะเอ่อ ไม่ควรที่จะจะขอความช่วยเหลือแบบฟรีๆอะตอนนั้นแค่แค่คิดว่ามันเป็นการทำกิจกรรมนะครับแต่ว่าเอ่อเราควรที่จะต้องคิดถึงว่าไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบมาทำกิจกรรมกันเล่นๆอะไรเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจว่ายกเลิกกิจกรรมนั้นแล้วก็ไปจ้างมือโปรเลยดีกว่าครับผม
มันมีเรื่อง เอ ไอ ChatGPT ด้วยซึ่งเหมือนแบบเรื่องเรื่องเรื่องวงการศิลปินวงการเพลงเรื่องนี้มันเป็น debatable
ๆเซนซิทีฟ
เออวิพากษ์วิจารณ์มากพอกระแสมันอย่างนี้แล้วในฐานะศิลปินในฐานะนักแต่งเพลงมองตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ผมก็มองว่ามันเป็น มันเป็นกระแสโลกอะนะครับแต่ว่าเราในฐานะนักแต่งเพลงเราก็อยากทำหน้าที่นักแต่งเพลงนะครับก็ ก็ ก็อยากแต่งเพลงอยู่อะก็เลยก็เลยแต่งอยู่นะครับเลยไม่ได้ให้ เอ ไอ แต่ง
รวมถึงการแปลด้วยที่แบบก็ต้องแบบ
แปลก็ก็ควรจะเป็นให้คนแปลอะไรเงี้ยนะ
ก็เป็นเรื่องใหม่ที่มันเกิดขึ้นใน
เพราะมันเป็นเรื่องของความเข้าใจเกี่ยวกับเอ่อความรู้สึกอะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเวลาที่เขาแปลมาแล้วเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษอะไรแล้วเนี่ยมันจะได้ตามที่เรานั่นหรือเปล่าฮะฮะ
เหมือนเป็นเรื่องใหม่ดราม่าใหม่ที่แบบก็ต้องเรียนรู้กันไปด้วยกับเทคโนโลยีที่มากมาย
ใช่ใช่ใช่ครับอืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับเจ้าพรนะครับ
ขอบคุณพี่บอยค่ะ พี่บอย insert สักครู่หนึ่งนะคะ